สวัสดีชาวโลก เราโคโน่เอง เป็นไงโมเดล Live ทู ดี Live ทู ดี ของเราก็จริงๆเราสร้างไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้เอาออกมาใช้เพราะว่าคอมรับไม่ไหว เปิดหลายโปรแกรมเกิน วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ไปคาเฟ่สวีทพาราไดซ์แล้วก็ collabo กับเกนชินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีรูปให้ดู ขอขอเปิด ขออนุญาตเปิดรูปแป๊บหนึ่ง โอเค ขออนุญาตเริ่มด้วยรูปนี้แล้วกันนะ จริงๆอ่ะอยากจะถ่ายบรรยากาศในร้านมานะ แต่ว่า เอ่อ คือคนญี่ปุ่นน่ะ คือ คืออะไรนะ เขา เขาค่อนข้างซีเรียสกับการถ่ายหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเกรงใจเขาก็เลยถ่ายมาเฉพาะแบบ เอ่อ ส่วนที่แบบถ่ายได้ ก็อันนี้เป็น stand อันเบโดในในร้าน เดี๋ยว เดี๋ยวขออธิบายก่อนละกันว่า เอ่อ ถ้าเข้าไปในร้านจะเป็นไง ก่อนหน้านี้เราอ่ะไปจอง จองไว้วันที่หนึ่งเดือนเก้าเนี่ยแหละ เออ ก็วันแรกของคาเฟ่เลย เสร็จเราไปใช่ไหม เขาก็เราก็ไปกดจ่ายตังอะไรเรียบร้อยนะ ก็คือถ้าของกินเนี่ย ของกินเท่าไหร่วะ น่าจะเจ็ดร้อยนะ เจ็ดร้อยเยน ถ้าเป็นของ ของพวกของกินของหวานอะไรแบบนี้ ของข้าวของหวานเนี่ย น่าจะเจ็ดร้อยเยน ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็น้ำ น้ำห้าร้อยเยน ก็ทั้งหมดอะ ไม่ว่าจะเมนูอะไรก็แล้วแต่ ก็คือจะเจ็ดร้อยกับห้าร้อยเยน เอ่อ เราก็ไปจ่ายตังค์ เขาก็ให้เราเลือกเมนูว่าเราอยากกินอะไรใช่ไหม เราก็ติ๊กติ๊กไปว่าเอาเมนูนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ กี่ กี่จาน กี่อัน อะไรอย่างงี้ ให้เขา เขาก็ให้เราไปล้างเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็ให้ไอ้ถุงมือ ถุงมือพลาสติกเรามา เขาบอกว่าถ้าเกิดจะออกไปไหนให้ใส่ถุงมือนี้ตลอด โอเค ถ้าเกิดเราจะออกไปตักนู่นตักนี่ เราก็ต้องใส่ถุงมือนี้ แล้วเขาก็พาเราไปนั่งที่นั่ง นี่น้องเคล เป็นร้านเล็กๆ แต่เราจะไม่บอกสาขานะ เพราะว่าเรื่องที่เราจะเล่าต่อไปเนี้ย มันค่อนข้างมีผลต่อสาขาเขา โอเค แล้วก็อันนี้เป็นที่รองแก้วที่จะแถมมา ถ้าเกิดเราซื้อเมนูหนึ่งอย่างเขาก็จะแถมหนึ่งใบ อันนี้เป็นสุ่มนะ ซึ่งเราโชคดีมากที่เราได้ฝาแฝดนักเดินทางมาเนี่ย ใช่ใช่เราโชคดีมาก แต่จริงๆเราอยากได้ไกอากับดีลูก <laughs> แต่ไม่เป็นไร โอเค <laughs> ได้สองคนนี้ก็ ก็ ก็ดีแล้วล่ะ ไปพูดถึงเมนู ใช่ เราสั่งน้ำสองคนนี้มา เมนู เมนูน้ำของไกอาจะเป็น เอ่อ เป็นน้ำแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลโซดา แม่งไม่หวานเลยอะ <laughs> รสชาติมันไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกปากเราสักเท่าไหร่ ไม่เป็นไร ส่วนของดีลูกก็เป็นน้ำองุ่น <laughs> น้ำองุ่นเลยอะ <laughs> น้ำองุ่น ธรรมดา ใช่ใช่ ไอสองอันนั้นมันเอากลับบ้านได้ด้วยนะ ไอที่ห้อยหลอดอยู่นั่นน่ะ <laughs> ตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันเอากลับบ้านได้ แต่ว่าเราเห็นคนญี่ปุ่นเขาถอดแล้วเขาก็เช็ดเช็ดเช็ด เราก็แบบ อ่ะ เอากลับบ้านได้สินะ เสร็จกูไม่เป็นไร กูไม่ได้จานรอง เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้ที่รองแก้วไม่เป็นไร กูเอาสองอันนี้กลับบ้านก็ได้ <laughs> อันเนี้ยเป็น เป็นโซนที่เราถ่ายได้ เพราะว่ามันอยู่บนหัวเรา <laughs> มันอยู่บนหัวเราพอดี ไม่ไม่มีคนอื่น ส่วนอันนี้เป็นเมนูน้องเคร น้องเคร จะบอกอร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก toast อร่อยมาก อันนี้มันเป็น มันก็จะมีเหมือนปลาทูน่า เป็นปลาทูน่าโปะชีสเนี่ย แล้วก็อร่อยมาก แต่จะบอกว่าแดกยากมาก แดกยากมาก แล้วคือแบบว่ามันให้แค่ช้อนกับส้อมมา เราก็แบบไม่รู้ทำไงแล้วก็แบบว่าเอาส้อมจิ้ม เอาช้อนแบบว่าพยุงมัน แล้วก็กินอย่างนั้นอะกัดกินอย่างนั้นอะ แดกยากมาก ถ้ากินแย่มาก ส่วนอันนี้เป็นเมนูของหวานของอันเบโด อ่า ช็อกโกลาวา อร่อยมาก อร่อยเหมือนกัน จริงๆต้องบอกว่ามันก็คือช็อกโกลาวาธรรมดานั่นแหละ <laughs> ไม่ได้อร่อย คือไม่ได้แตกต่างจากอันอื่น แต่ว่าใช่ เราชอบกินช็อกโกลาวามันอร่อย ใช่ มันก็เลยอร่อยยังไงล่ะ ใช่ มันอร่อย มันอร่อยมาก อันนี้เป็น เอ่อ กู๊ดที่ขายอยู่ในคาเฟ่นั้น ก็คือเป็นสุ่ม เป็น stand อะคริลิกตัวเล็กๆ เราอะไปซื้อ แต่เราไม่ได้สองคนนี้ สองคนนี้เราไปซื้อมาอีกทีหนึ่ง <laughs> จากที่เขาขาย ราคาแม่ง up ขึ้นมา อย่าถามว่าราคาเท่าไหร่ คือถ้าแม่รู้แม่ด่าแน่นอนเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพื่อเพื่อสองคนนี้ไม่เป็นไร โคโน่ทำได้ อันนี้จบไปแล้ว เดี๋ยวโคโน่จะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในคาเฟ่นะทุกคน ขออนุญาตใช้เมาส์หนูนะ เพราะว่าขี้เกียจต่อต่อมาปากกา คือโต๊ะโต๊ะของโคโน่อยู่ตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยเป็นโต๊ะของ เอ่อผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง ไม่รู้เป็นแฟนกันหรือเปล่า เรียกมันเป็นผัวเมียก่อนละกัน โคโน่นั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว อันนี้เป็น อันนี้เป็นผู้หญิง หญิง แล้วก็ชาย ไอ้ผู้ชายนั่งอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วตรงเนี้ย ตรง ตรง เอ่อ กั้นโคโน่อยู่เนี่ย มันเป็นเสา มันเป็นเสา นี่ คือเสากั้นอยู่อย่างงี้ แล้วทีเนี้ยโคโน่ก็นั่งกินไป สักพักหนึ่งโคโน่ก็รู้สึกเห็น เอ๊ะ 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 อะไรหางตา หางตาแบบๆตรงเสาเว้ย มันมี เอ่อ แมลงสาบ มันมีแมลงสาบตัวหนึ่งเว้ย ไม่อยู่ตรงเสา แล้วก็แบบว่ากำลังตื้อตื้อตื้อไปโต๊ะอีผู้หญิงคนนั้นเว้ย แล้วอีผู้หญิงคนนั้นแม่งก็สังเกตเห็นเหมือนกันเว้ย แล้วก็แบบว่า panic มาก คือ คือ panic กันสองคน คือมันตัวเท่า เท่า อธิบายไงดีวะ ตัวเท่า เอ่อ นิ้ว ข้อนิ้วก้อย ข้อ ข้อหนึ่งอะ ข้อหนึ่งอะ เออ เล็ก เล็กกว่านั้นนิดนึง อืม แต่ด้วยความที่แบบว่า เออ มัน มันวิ่งไปหาผู้หญิงคนนั้น โคโน่ก็รู้สึกแบบดีนะที่มันไม่วิ่งมาหากู ผู้หญิงคนนั้นมันก็ไปเรียกพนักงานมา พนักงานมันก็มาเว้ย มาพร้อมผ้า จะจับมันนั่นแหละ จะจับมันเสร็จ มัน ไอตรงเสาตรงเนี้ย แม่งเสือกมี ไอแง่ง มัน มันเป็นแบบ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นซอก เป็นซอกอะ แล้วอีแมงสาบตัวเนี้ย แม่งก็ แม่งก็แบบไปซ่อนในซอก ซอกนั้นไม่คือแบบแม่งฉลาดมาก <laughs> คือตอนแรกพนักงานมันก็จับไม่ได้ใช่ไหมก็เลยแบบว่าเดินเดินออกไปแล้วไอ้ไอ้พนักงานนั่นแม่งก็กลับไปแล้วแล้วทีนี้เราโคโน่กับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ไอ้โต๊ะนั้นอะเออมันก็กินต่อระแวงว่าแบบไม่นะ มันจะโผล่เมื่อไหร่โคโน่กลัวว่ามันโผล่มาแล้วมันมันจะวกกลับมาที่โต๊ะโคโน่แบบกลัวมากก็เลยแบบว่า กินไปแบบระแวงก็ค่อนข้างจะไม่มีความสุขแล้วตอนนี้ <laughs> คือคือโทโทสน้องน้องเครอร่อยแต่ว่า แต่ว่ากูระแวงแมงสาบ สักพักนึงอีแมงสาบนี่มันก็โผล่ออกมาอีกแล้วอีเจ๊ข้างๆก็ไปเรียกแมไปเรียกพนักงานมา พนักงานมันก็คราวเนี้ยคราวเนี้ยจับได้จับได้ละโอเค <laughs> ก็แต่หลังจากนั้นก็คือโคโน่ก็ยังระแวงอยู่ <laughs> โคโน่เกลียดแมลงมาก ทำไมบนโลกนี้ต้องมีแมลงด้วยวะ หลังจากที่ไอแมงสาบตัวนี้ได้ถูก ถูกพนักงานจับไปมันก็ไม่มีอะไรแหละโคโน่ก็ กินไปอย่างระแวงนิดๆแต่ก็ไม่มีอะไรโผล่มา จนกระทั่งหมดเวลาคาเฟ่ ก็โคโน่ก็กลับบ้านกลับบ้านไปเล่นเกนชินต่อวันอัพแพด แค่นั้นแหละก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราว ของ โคโน่ที่ได้ไปคาเฟ่มาแต่เหงามากเลยไปคนเดียวปกติจะมีเพื่อนไปด้วยแต่ว่าเพื่อนกลับประเทศไปหมดแหละ ตอนนี้เหลือโคโน่คนเดียวก็ไม่เป็นไร ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรแค่อยากมาแชร์เฉยๆไปก็หาเรื่องอัพ คลิปลงแค่นั้นเอง บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าไม่รู้เป็นคลิปของใครนะอาจจะเป็นคลิปของโคโน่หรือว่าไนท์หรือว่าไซก็ได้ บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนเจอกันเจอกัน